สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องพริกเน่า พริกเน่าไม่ได้เกิดจากหนอนแมลงวันทองอย่างเดียวนะครับ แต่มันเกิดจากเชื้อราด้วย โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝน ย่างเข้าหน้าฝนแล้วครับ เชื้อราเยอะครับ เชื้อรามันก็เป็นได้ทุกฤดูไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน แต่ถ้าเข้าฤดูฝน เชื้อรามันจะเยอะมากกว่าฤดูอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราทางดินโรคโคนเน่ารากเน่า เชื้อราทางใบ ใบจุด ใบตากบ ใบเหลือง จำพวกราหนวดแมว จำพวกยอดเน่านะครับ ผลพริกที่เน่าจากเชื้อราและหนอนแมลงวันทองเนี่ย ถ้าเราดูเผินๆนะครับ อาการมันจะคล้ายๆกัน แต่หนอนแมลงวันทองเนี่ย เราสังเกตง่าย ถ้าเราดูข้างนอก มันก็จะเห็นมีรอยเจาะเล็กๆนะครับ หรือถ้าเราเอาพริกมาหักดู มันก็จะมีหนอนอยู่ข้างในนะครับ อาการมันคล้ายกันครับ ระหว่างหนอนแมลงวันทองกับเน่าเชื้อราเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นเซียนพริกที่เขาปลูกมานานทำมานานเนี่ย เขามองแวบเดียวเขาก็รู้นะครับ ว่าไอ้ตัวไหนเน่าเชื้อราไอ้ตัวไหนเน่าหนอนนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้พริกเราเน่าเนี่ย แม้แต่ลูกเดียวเนี่ยจะต้องทำยังไง ไอ้ที่มันเน่าแล้วเนี่ยแก้ได้ไหม แก้ไม่ได้ครับ ไอ้ที่มันเน่าแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเน่าด้วยหนอนเจาะหรือเน่าด้วยเชื้อรานะครับ ถ้ามันเน่าแล้วนะนะครับทำได้ด้วยการป้องกันนะครับ แล้วก็รักษาจำพวกพริกที่ยังไม่เน่านะครับ ด้วยการฉีดพ่นสารกำจัดเชื้อราครับ จะเป็นพวกแมนโคเซปเมทาเล็กซิลก็ได้นะครับ หรือเฮกซาโคนาโซลนะครับคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์นะนะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นๆก็ได้นะครับ ขอให้เป็นสารกำจัดเชื้อราและป้องกันเชื้อรา เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ ยาเชื้อราเนี่ยสำคัญมากนะครับ ต้องมีติดสวนไว้ขาดไม่ได้เลย จริงๆเชื้อราก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับ ใช่ว่ามันจะเป็นได้เฉพาะหน้าฝน มันก็เป็นได้ทุกฤดู เพียงแต่ว่าฤดูฝนเนี่ย มันจะเป็นเยอะกว่าฤดูอื่นนะครับ อย่าชะล่าใจครับพี่น้องนะครับ ฉีดเอาไว้นะครับ ป้องกันไว้ ไม่ต้องรอให้เป็นนะครับ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันแก้ยากนะครับ สักห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งฉีดไปเลยครับ เราจะฉีดสลับตัวยา หรือเราจะบวกตัวยาก็ได้นะครับ เพราะว่าวิธีการแก้เนี่ย ผมก็ทำทุกอย่างนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะสลับตัวยา ไม่ว่าจะบวกตัวยา โดยเฉพาะบวกตัวยาเนี่ยถ้าเราเห็นว่าอาการมันค่อนข้างรุนแรงนะครับ สลับยาเอาไม่อยู่แล้ว ให้บวกตัวยาครับ เอาสารสองตัวสามตัวมาผสมกันแล้วฉีดนะครับ ถ้ามีสามตัวเนี่ยนะ อย่างละช้อนอย่างละช้อนสามช้อนครับ ต่อน้ำหนึ่งเป้ฉีดเลยครับ อันนี้คือวิธีการรักษานะครับ โรคเชื้อราครับมากับหน้าฝนนะครับ อ้าวทีนี้ มาถึงไอ้ แมลงวันทองนะครับ เน่าด้วยหนอนแมลงวันทองเนี่ย ผมก็เคยลงไปหลายคลิปแล้วนะครับ วิธีการป้องกัน แล้วก็วิธีการรักษา เขาก็จะมีสารจำพวก ฉีดเพื่อป้องกันนะครับ ขับไล่จำพวกตัวแมลงวันทองเนี่ย รวมไปถึงสารดักล่อกาวดักจับกระดาษแผ่นกาวดักจับนะครับ ก็มีมากมายหลายวิธีครับ ในการกำจัดแมลงวันทองนะครับ แต่วิธีที่มันง่ายที่สุด ที่พี่น้องเราเลือกใช้นะครับผมก็เลือกใช้วิธีการ ฉีด โดยการฉีดพ่นสารกำจัดจำพวกแมลงวันนะครับ สารที่ใช้ก็ไตรคลอฟอนนะครับ แบบน้ำมันจะมีทั้งแบบน้ำและแบบผงครับพี่น้อง ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ง่ายนะครับตัวนี้ ฉีดพ่น ผสมกับจำพวกสารกำจัด จำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงก็ได้นะครับ หรือจะแยกฉีดก็ดี นะครับ ไตรคลอฟอน เป็นชื่อสามัญนะครับ ส่วนชื่อยี่ห้อพี่น้องก็ ลองไปเลือกเลือกกันดูนะครับ ตามร้านเคมีภัณฑ์เกษตร ทั่วไปก็น่าจะมีขาย หรือไม่ก็เข้าไปที่ Lazada ที่ร้านออนไลน์เขาก็มีนะครับ จำพวกสารกำจัดแมลงวันทองนะครับ ก็คุยกันเฉพาะสองเรื่องนะครับวันนี้ พริกเน่าจาก เชื้อรา แล้วก็ เน่าจากหนอนแมลงวันทองนะครับ แนวทางการป้องกันคืออยากจะให้พี่น้องเนี่ยป้องกันไว้จะดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะโรคเชื้อราเนี่ย สารกำจัดเชื้อรามันก็ป้องกันได้ เชื้อราเนี่ยทุกชนิดเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นราทางดิน ราทางใบนะครับ พวกใบจุดใบตากบใบเหลืองพวกราน้ำค้าง ราต่างๆเนี่ย ฉีดไว้เลยนะครับ ช่วยเราได้เยอะครับพี่น้องไม่ต้องรอให้เป็นนะครับ ส่วนเน่าหนอนแมลงวันทองก็ ใช้สารจำพวกไตรโคฟอนฉีดนะครับ หรือจะเป็นสารตัวอื่นก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแผ่นกาวดักล่อแผ่นกระดาษล่อ มันมีวิธีการเยอะนะครับ แต่ถ้าถ้าแบบฉีดเนี่ย เราสามารถที่จะฉีดไปเคลือบ ที่ผลพริกได้ที่ใบพริกได้ นะครับ เราไม่ต้อง ไปล่อไอ้ตัวแมลงนะครับ ถ้าแบบล่อ หรือแบบกาวดักจับเนี่ย มันจะจับได้เฉพาะตัวแม่นะครับ มันไม่สามารถที่จะไปป้องกันไอ้ผลพริก ที่มันอยู่ในต้นได้นะนะครับ เพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้เป็นแบบฉีด นะครับ มันจะได้ไปเคลือบ ที่ใบที่ผลพริกนะครับ ยังไงแมลงวันทอง มันก็ไปวางไข่ไม่ได้ นะครับ มันเข้าไปไม่ถึงสวนพริกของเราด้วยแหละถ้าเราฉีด นะครับ เพราะว่าสารจำพวกนี้เนี่ย มันจะป้องกันได้ตั้งแต่กลิ่นนะครับกลิ่นมันแรง จำพวกแมลง มันก็ไม่เข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่าจะป้องกันได้เฉพาะ แมลงวันทองนะครับ มันก็ป้องกันจำพวก แมลงจำพวกเพลี้ยได้ด้วยนะครับเพราะว่ากลิ่น นะครับมันจะทำให้จำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงต่างๆมันก็ไม่ชอบด้วย นะครับ พอมันไม่ชอบ มันก็จะไม่เข้าไปในพริกในสวนของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม บ่าวต้นเกษตรชาวบ้าน นะครับหรือบ่าวต้นเดอะซีรีส์ วิถีเกษตร คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ